ว่ากันด้วยเรื่องราคามูลค่า ID นะครับว่าเฮ้ยทำไมแม่งตกจังวะแม่งจะขึ้นอะไรยังไงงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันเอาเป็นอันดับแรกให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเหตุผลที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอย่าง ก่อนหน้านี้ผมเคยลงไปละแล้วก็เหมือนกับเป็นประมาณว่าเฮ้ยประเมิน ID อ่ะว่าราคาตียังไงแบบไหนนั่นเองนะลงไปน่าจะเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่ารู้สึก ตอนนี้ตลาดมันจะเปลี่ยนไปอีกแล้วดังนั้นก็เลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาและบวกกับมีคนขอมาด้วยนะครับเอ้ยว่าตกลงมันยังไงกันแน่ว่าตลาดมันจะฟื้นไหมมันจะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะมางั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ เราคุยเรื่องราคา ID ก่อน คือ เอาให้เข้าใจแบบเป็นหลักเหตุผลก่อนนะ ราคา ID จะมีมูลค่า 1 EX 2 Overboost เหรียญเนี่ยไม่ต้องพูดนะเหรียญตัดออกไปเลยนะครับเพราะอะไรอ่ะเอาให้ดูก่อน เรื่องเหรียญเนี่ยคุณลองดูที่ ID ของผมก็ได้ครับคุณเห็นไหมว่าเหรียญแต่ละเหรียญเซตที่จัดอยู่ณตอนนี้มีเหรียญไหนที่เป็นเหรียญเก่า บ้างหรือเปล่า ปีนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ เห็นไหมเนี่ยอันนี้เซตคีกับปีนี้อันนี้ไม่นับนะครับเพราะว่ามีเซตอันนี้มาแทนแล้วนะเซตนี้มาแทนแล้วนะเดี๋ยวมีคนงงเซตนี้ดียังไงก็คือว่าของโรบินเนี่ย มันย่น skill 1 skill 2เมื่อเลือดมากกว่า 70% ครับเนี่ยเห็นปะเลือดมากกว่า 70% track ได้ตามนี้นะครับ เอาให้ดูใหม่เนี่ย track ได้ตามนี้เลยครับ เห็นไหมเนี่ยย่นครับ skill 1 24% มั้ง ใช่ครับเนี่ยเมื่อเลือดมากกว่า 70% เนี่ย cooldown 27ครับ27อันเนี้ย30เห็นป่ะแต่ก็ยังเป็นเลือดมากกว่า 70% ใช่ป่ะทีมาเซตเนี้ยอันใหม่เลย ย่น 70% ทั้งคู่เลยครับเนี่ยทั้งคู่ไปแล้วอ่ะ1กับ2ทั้งคู่เลยอันเนี้ยไม่นับนะ อันนี้ยังไม่นับนะ ย่นไปอีกแท็กได้เหมือนกันคล้ายๆกันไม่ต่างกันเลยครับเห็นป่ะดังนั้นมันเลยมีเซตเหรียญที่มาทดแทนเหรียญเก่าอยู่เสมอ เอาให้เข้าใจถึงตรงนี้ก่อนนะครับเช่นอย่างเซตคิเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนผมก็จะบอกเฮ้ยหมาป่าสิวะไอ้พวกเซต CP0 ครับนั่นแหละที่ตีแล้วย่น skill 2ตีคิเมื่อไหร่แล้วก็เด้งเลือดอ่ะซึ่งอันเนี้ยคิเมื่อไหร่ย่น skill 2ย่น skill 1แถมเด้งเลือดด้วยแม่งคือมันมีย่น skill 1มาด้วยอ่ะซึ่งของเก่ามันไม่มีอ้าวงั้นหมายความว่าเซตนั้นไม่ได้ใช้แล้วหรือเปล่าคำตอบคือใช่ แต่ถ้าใครทำเซตนั้นไว้อยู่แล้วก็แปลว่าเล่นได้ต่อไม่ต้องทำใหม่แค่นั้นเองแต่ถามว่ามีเหรียญแล้วก็แค่ทำใหม่มันก็จบเห็นปะเพราะฉะนั้นผมเลยอยากเกริ่นเรื่องเหรียญก่อนเพราะเหรียญเป็นปัจจัยที่แต่ก่อนทำให้ ID มีมูลค่า แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับและมีคนถามว่าเอ้าอย่างเงี้ยมีรัด7มาแล้วเนี่ยราคา ID อ่ะมันจะลด นี่ ว่ามูลค่ามันจะลด หรือเปล่าหรือมันจะเพิ่มหรือมันอะไรเยอะบางคนมองภาพไม่ออกผมบอกเลยครับ แม่งไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยคือเราต้องให้เข้าใจก่อนผมยกตัวอย่างใหม่ สมมุติใหม่นะสมมุติใหม่ พวกคุณลองนึกภาพกันนะสมมุติว่าถ้าสายหมัดเราได้แท็กแค่ตามนี้ เอาใหม่นะ เราได้ตามนี้ซึ่งเป็นเหรียญใหม่ๆแต่บังเอิญว่าเฮ้ยไอเหรียญเซ็ตเก่าๆอ่ะเช่นสมมติเหรียญสัก3ปีที่แล้วมันเป็นเหมือนฟรีเดนล็อกอย่างเงี้ยมันได้6แท็กอย่างเงี้ย หมายความว่าเหรียญเซ็ตอย่างเงี้ยคือจำเป็นใช่ไหม ใช่ เห็นป่ะเนี่ยเซ็ตอย่างเงี้ยคือใช่งงไหมงงไหม ถ้าแบบเนี้ยมูลค่า ID มันจะมีแต่มันกลับกันเลยก็คือปัจจุบันมีแต่เซ็ตใหม่ๆที่มีแท็กยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ป่ะส่วนอันเก่าๆแท็กน้อยๆแล้วก็ไม่เต็ม อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้บอกว่าเหรียญเก่ามันไม่ดีนะมีมันดีแต่บังเอิญว่ามันมีเหรียญใหม่มาแทนไปแล้วไงเหรียญเก่ามันก็เลยจบ เคลียร์ตรงนั้นก่อนนะอันนี้เรื่องเหรียญดังนั้นเรื่องเหรียญจบไปเลยไม่มีอะไรต้องแบบถามต้องคุยอะไรกันทั้งนั้นเอ้ยเหรียญผมเก่าคือแทบจะไม่ต้องส่งเลยครับจริงๆเพราะว่าอย่างเหรียญอีเวนต์พวกนี้สมมติถ้า ID ไม่มีอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องวนมาใช่ป่ะ เผื่อไปเลย200กูได้ทั้งคิงได้ทั้งอุลติอ่ะเรียบร้อยได้อยู่แล้วแต่ถ้า ID ไหนมีติดมาแล้วยังไงก็ดีถูกไหมแต่ไม่ได้หมายว่า ID ของคุณจะมีมูลค่าเพราะเหรียญอ่ะอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนดังนั้นเรื่องเหรียญตัดออกไปเลยนะครับแทบจะไม่มีอยู่ในสารระบบเลยนะมาเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงการทำให้ ID มีมูลค่าคือ1 Overboost คุณลองสังเกตดูดีๆครับ ID ไหนก็ตามมี Overboost 40 จะได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 สังเกตดีๆผมบอกว่าไม่ต่ำนะก็คือ 1,000 ถึง 2,000 ส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ว่า EX อะไรบ้างยิ่ง EX เยอะเช่นผมยกตัวอย่าง Overboost ตรงนี้สัก 40 แต่ว่ามี EX สัก4ตัวที่เป็นเพชรแพงหมดเลยโซโลแชง คิดรอ ใครวะนิกะอ่ะสี่ตัวเนี้ยเอาแบบที่เพชรแพงทั้งหมดนะ ID เนี้ยจะได้อยู่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 แต่ลองนึกใหม่สมมุติว่าถ้าเป็น ID แบบที่มี EX ราคาถูกผมยกตัวอย่างแบบเอาคนละโยกเลยนะ แม่ใหญ่หนวดดำ4ตัวเหมือนกันนะโอเด้งอาคา เพชรต่างกันเลยใช่ป่ะเช่นเพชรนิกะตัวเดียวแม่งได้แทบทุกตัวเลยอ่ะหมายความว่า ID แบบนี้มูลค่าก็จะได้อยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 แต่มันก็ยังยืนพื้นอยู่ 1,000 เพราะ Overboost อยู่ดีแต่ถ้าหาก ID ไหนที่มี Overboost สัก 80 เนี่ยมันจะตกไปอยู่ที่ประมาณ 3 ถึง 4,000 แล้วขั้นต่ำเอ้ยผิดOverboost ใช่ถูก70 70อ่ะประมาณ 70 ถึง 80 ประมาณเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 โดยเฉลี่ยนะประมาณนี้นะที่เหลือต้องดูโดยรวมว่าทำเหรียญโยกหรือเปล่า แล้วก็ทำมี EX ด้วยไหมกี่ตัวก็ว่ากันอีกทีเพราะว่ามันจะดูมวลรวมนะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณ Overboost 100อ่ะผมก็จะบอกว่าการันตีเนี่ยประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า EX ตัวไหนบ้างก็ว่ากันไปเห็นไหม อันนี้คืออย่างแรกคือ Overboost ผมย้ำว่า rate 40 80 100 เหตุผลเป็นดังนี้ คือหลายๆคนเนี่ยไปตีมูลค่า ID Overboost ผิด ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีบอกว่า1 Overboost เท่ากับ100 ผมจะบอกว่าไม่ได้มึงบ้าแล้วไม่ได้ครับ เหตุผลเพราะว่า Overboost 1ถึง40 เราทำแค่ 2 ดาวมันได้แล้ว และ 2 ดาวเนี่ยทำว่าไม่เกิน 4 เดือนแล้วกัน เอาว่าเต็มที่ 6 เดือนนะกูให้ 6 เดือนเลย 6 เดือนยังไงคุณก็ได้ Overboost 40 โดยทันที แม้ว่าไม่ต้องเสียเงินเลยสักกระบาทได้แน่ๆ ดังนั้น Overboost 1ถึง40 ราคามันเลยไม่ได้เยอะไง แต่ว่าที่มันจะไปเยอะเนี่ยคือ 70 ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวมีคนงงอ้าวแล้วระหว่าง 41 ถึง 70 ล่ะมาจากไหน ก็คือมันจะมาจากตัวละคร 3 ดาวที่เราไม่ต้องแลก ย้ำที่เราไม่ต้องแลกนะครับ ยกตัวอย่างเวลาคุณไปลงดันเนี่ยลงแรงเนี่ยเราจะได้เศษตัวพวกนี้คือเป็นตัวละครที่เราไม่ต้องแลกอยู่แล้วเนี่ยไอตัวพวกนี้มันจะได้ถึง Overboost 70เลยเว้ย1ถึง40 คือ 2 ดาว 41ถึง70 มาจาก 3 ดาวพวกนี้แหละ โอเคป่ะมาจาก 3 ดาวที่เราไม่ต้องแลกอ่ะเดี๋ยวลองนับนะ 4 8 12 13 14 15 ตัวเห็นป่ะ15 ตัวก็ 30ไง2 ดาวก็ 40 เห็นไหมพอดีเป๊ะเลย ชัดเนาะเนี่ยคือ 70 มันมาจากตรงนี้ ดังนั้น Overboost ที่มันยากเนี่ยคือระหว่าง 70 ถึง 100 อันนี้ยากขั้นแรก ผมพูดว่ายากขั้นแรกนะ เพราะว่ามันจะมาจากตัวละครที่เราจะต้องแลกตัวพวกนี้ใช้เวลา 1 ปีไม่มีทางเลือก ดังนั้น ID ส่วนใหญ่มันเลยไปจบอยู่ที่ Overboost 70 ไง 70 ถึง 80 โดยเฉลี่ยประมาณนี้อ้าวไออย่างบาง ID มีแบบ 70 กว่าๆนิดๆเนี่ยมันมาจากแบบตัวฟรีฟิล์มเลสแถมตัวละครทองกินแถมอะไรเงี้ยมันเลยได้ไวหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้แลกนะแต่ว่าถ้าใครแลกแบบผมเนี่ยคือคุณต้องเล่นมัน1ปีอ่ะเต็มๆอ่ะโดยการแบบกูต้องแลกทุกวันอ่ะแบบไม่มีทางเลือกด้วยนะเพราะว่าไอโซนเนี้ยจะมาอีก30เคลียร์ป่ะอ่ะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเรามานับตัวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17เกินด้วย17เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมาจากตรงนี้อีก17คือ34นะครับเนี่ยคือมันจะมาจากตรงนี้อีกดังนั้นที่มันยากคือ70ขึ้นไปเพราะคุณต้องเอา3ดาวพวกนี้ให้เต็มพอหลังจากนั้นเสร็จไม่จบนะอันนี้ยากขั้นแรกยากขั้นที่2คือคุณจะต้องแลกตัวละคร4ดาวเช่นอย่างตอนนี้ผมแลกซาซากิ ก็ต้องแลกให้มันเวล100พอ100เสร็จกูต้องแลกต่อเรื่อยๆหรือยกตัวอย่างถ้าผมจะทำสีเขียวทำสีแดงอันนี้ต้องเลือกตามสีเนาะเนี่ยอย่างโอโรบิผมก็แลกมาเนี่ยอีก340ก็คือเดือนกว่าๆผมก็จะได้บูท3แล้วก็จบเห็นป่ะอันนี้คือยากขั้นแรกอันนี้คือขั้น2ขั้นแรกคือ3ดาวอันนี้คือขั้น2ขั้น2คือ1คุณต้องแลกอันนี้เรื่อยๆจนกว่าจะครบ1,850 ขั้นต่อมายากกว่านั้นคือเอาตัวเนี้ยไปลงแรงด้วย เพราะว่าคุณจะต้องเก็บเศษครับ หลังจากคุณได้อัพเต็มปุ๊บ ถ้าคุณมีเศษคุณก็จะสามารถอัพตัวละครต่อได้เลยทันทีเป็น boost 3 ขั้น 2 นั่นเอง เนี่ยมันเลยเป็นจุดที่ยากของมันนะครับ อันเนี้ยโอโรบิผมเพิ่งเก็บนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเก็บกันอยู่ 300,000 ซึ่งผมเก็บไม่ได้ ยอมรับกันตามตรงสารภาพว่ากูทำไม่ได้ มันยากเกินไปนะครับ แต่ว่าณตอนนี้มันเหลือแบบแสนกว่าๆเอ้ย อันนี้กูเอื้อมได้ เห็นปะพอมันมา rate ที่เอื้อมได้ ผมก็เลยเล่นเนาะ แต่อย่างตัวละครก่อนหน้านี้ที่เล่นไปบ้างแล้วอ่ะ มีตัวอะไรบ้างนะครับ ต้องเอาให้ดูเนาะ ไคโดก่อนหน้านี้กะว่าจะเล่นนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวนะ โซโล อันนี้ก่อนหน้านี้จะเล่นนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นนะ ตอนนี้ที่เล่นเนี่ยคือนี่เลย เนี่ย1 2 บุ๊กก่อนหน้านี้ก็เล่น สุดท้ายก็ไม่ได้เล่น เห็นป่ะ เพราะว่ามันไม่มีละ เนี่ยนะ1 2 อันเนี้ยก็ต้องเก็บ ผมเก็บมาอยู่ 3-4 ซีซั่นมั้ง ที่เหลือมันแถมครับ แถมที่มันแจกรอบล่าสุดอ่ะ เนี่ยก็ต้องเล่นนะครับ ย้ำว่าก็ต้องเล่นอ่ะ ส่วนที่เหลือก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ โอเคไหม overboost 100 มันเลยแพงไง เพราะว่ามันมีความยากของมัน เคลียร์นะ อันดับต่อมานะครับคือ EX ครับ อันนี้ตอบยากที่สุด เพราะมันต้องดูมวลรวมอ่ะ เช่น อย่างบางครั้งที่ผมนับเนี่ย ผมก็จะนับแบบ เอ้ย ฟี่แบบเอาตัวเพชรแพงก่อนนะ ฟี่ แชง คิดโล โซโล อันนี้เพชรแพงคือ 3,200 ขึ้นไปถึง 3,800 มันแพงสุดในเกมละ ส่วนอันเนี้ย 1,800 1,000 1,500 อะไรเงี้ย แทบจะไม่นับกันเลยแหละ เพราะว่าเราจะนับกันจริงๆอ่ะคือ 4 ตัวนี้เป็นหลักกับ 2 ตัวที่ไม่การันตีคือฟี่กับยามาโตะ ซึ่งอย่างก่อนหน้านี้ผม คือตอนนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นนะว่ามีคนมาฝากขายดีผมใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยหลายๆคนอยากจะให้ผมจริงๆเนี่ยให้ตีราคาให้หน่อย เพราะขั้นต่ำจะได้ไม่โดนกดราคา ซึ่งแน่นอนครับผมไม่เคยกดราคาใครเลย ผมตีราคาที่ควรจะเป็นน่ะ ถ้าบาง ID ที่แบบ ก็มันได้เท่านี้ แต่ถ้าอยากได้แพงกว่านั้นก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมก็แค่บอก rate ส่วนใหญ่ผมก็จะบอก rate นะ ระหว่าง อะไรอย่างเงี้ยผมเช่นอย่างเอาอันล่าสุดที่ออกก็ได้ 10 EX ราคาออก 5,000 ใช่ปะ อันนี้ออกแล้วนะ ออกแล้วนะ ซึ่งมีตัวอะไรบ้าง เพชรแพง 4 ตัว มาละ เพชรกลาง ยามาโตะ ไคโดวิ่ง แล้วก็ไอเนี้ย 2 ตัว ที่เหลือจำไม่ได้ละ ตัวเพชรถูกมั้ง แต่เอาว่า 10 ตัวนั่นแหละ ผมก็บอก 4,000 ถึง 5,000 เลย แล้วทำไมบาง ID 10 EX เหมือนกันอ่ะ 4,000 นั่นยังไม่ออกเลยวะ <laughs> นี่แหละคือเหตุผลครับ เพราะคุณลองนึกว่าเป็นตัวคุณอ่ะ ถ้าหากมี ID หนึ่งอยู่ 3,000 ก็ได้ 3,000 แต่เป็น 10 EX เหมือนกันนะ เช่น มีเป็นแบบหนวดดำแม่ใหญ่ เซตโต้ คือเพชรแพงมี2ตัวเงี้ยส่วนตัวไม่การันตีมีตัวเดียวอ่ะแล้วเดี๋ยวที่เหลือค้าๆกันอ่ะ กับอีก ID หนึ่งเพชรแพงครบ4ตัว เห็นปะเพชรกลางมา2เพชรกลางคือ 2,500 นะ2ตัวนี้6แล้วนะตัวไม่การันตีอีก2อีก2ตัวนี่คือแถมได้เลยอ่ะใช่ปะถูกป่ะคุณลองเลือกระหว่าง2 ID เนี้ย ID หนึ่งราคา 3,500 เพชรแพงมีไม่ครบนะอย่างที่บอกกับ ID ที่2เพชรแพงมีครบตัวไม่การันตีมีครบไม่มีขาดขาดเกินเกินอ่ะ 5,000 แม่งออก เห็นไหมเพื่อนๆเห็นอะไรกันปะเนี่ยคือสิ่งที่ผมต้องการจะบอกเว้ยคือ มันอยู่ที่ EX อ่ะมันไม่เกี่ยวว่า EX เยอะ EX เยอะเกี่ยว แต่ไอเยอะอ่ะตัวอะไรก็ต้องดูด้วยเห็นไหม ดังนั้นการตีราคาถ้าเอาให้ดีสุดก็น่าจะส่งให้ผมดูแหละ <laughs> ส่วนใหญ่ผมก็จะบอกอย่างนั้นนะแต่ทุกวันนี้ผมก็จะดูแบบอ้าว EX ตัวอะไรบ้างล่ะ2 Overboost เท่าไหร่ซึ่งไอ้ซับพวกนี้ผมแทบจะไม่ได้ดูเลย บาง ID ที่มันถึง 5,000 บอกอ๋อซับมา150ขึ้นไปแล้ว ทำ Overboost มาบ้างแล้วเล่นไปแล้ว3เดือนแล้ว กับอีก ID หนึ่ง EX ทุกอย่างเท่ากันแต่เลเวลแค่18อ่ะยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะคือเข้าไปซับแค่100เดียว110คุณจะเอามูลค่าอะไรกับ ID พวกนี้ ID พวกนี้ที่ทำได้คือต้องมี EX เยอะเท่านั้นมันถึงจะมีมูลค่าดังนั้นส่วนใหญ่มันเลยไม่เกิน 1-2,000 ไงกับอีก ID หนึ่งส่วนใหญ่มาแบบ Overboost 40 5 EX ก็ได้แต่แม่งก็ได้หลักแบบ 1,700 1,800 2,500 แล้วเห็นป่ะซึ่งมันต่างกันนั่นแหละฮะผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาบอกกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเอ้ย มูลค่า ID หลักๆเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ Overboost กับ EX ไม่ใช่เยอะนะ ตัวอะไร ชัดปะเช่นอย่างตอนนี้มีแชงมาให้สุ่ม ถามว่าไอตอนมีแชงติดใน ID อ่ะผมเคยนับมูลค่ามันไหม ไม่เคยต่อกันตามตรงเลยกูไม่นับมันเลยอะครับงงไหมเช่นถ้าเราเห็นแบบ10 EX อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตัวเพชรแพงครบเพชรกลางครบตัวไม่การันตีครบ8แล้วนะ มีแชงติดมากับมีแม่ไม่ต้องเอาแชงอ่ะเอาเป็นแม่ใหญ่ตัวนี้เลย กูนึกว่าของแถมไปเลยล่ะ งงอ่ะมันเป็นของแถมไปแล้วอ่ะซึ่งแม่งแทบไม่มีมูลค่าเลยอ่ะเพราะอะไรหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นส่วนใหญ่มันเป็นตัวแทรกครับตัวแทรกก็คือ ที่ผมสังเกตตัวเกมมันจะเป็นอย่างนี้ หลังๆมาเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณเห็น450เมื่อไหร่จะมีตัวแทรกซึ่งตัวแทรกจะไม่เกิน 1,500 เพชรถามว่าเกมฉลาดไหมฉลาดกูนับถือมันรู้แล้วเพราะถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับมันจะตรงเนี้ย450ก็จริงแต่ว่ามันจะเอา EX มาแทรกและตู้บัตรดำก็จะเป็น EX เช่นเดียวกันดังนั้นคนจะยอมสุ่มเช่น2,250 เพชรมั้งประมาณนี้สุ่มแม่งหมดเลยกูจะได้ทั้งตัวแทรก2ตัว บวกกับตู้บัตรดำอีก1ตัวเท่ากับ 2,000 กว่าเพชรเนี่ย3ตัวทีเดียวถ้าไม่เชื่อคุณลองดูถ้าเป็นสูตรก่อนแต่ก่อนมันใช้ได้นะตอนนี้ใช้ไม่ได้ดังนั้นสูตรนี้จะใช้ได้แค่เฉพาะตอนที่มี EX ใหม่มาเท่านั้นคือเดือนธันวา ได้เท่านั้นนะครับตอนอื่นไม่ได้แล้วนะเกมแม่งฉลาดและหลังๆเอาแต่ตู้บัตรดำ450ล้วนๆเพราะ EX มันเยอะ เกมฉลาดนะครับอย่างแรกเลย แชงเนี่ยผมพนันได้เลยวันจันทร์วันอังคารเนี่ยเตรียมตัว เดี๋ยวมี EX แทรกมาอีกเนี่ยคือที่เกมมันคิดเช่นอ่ะมึงการันตีเลย840ใช่ไหม810มึงเอาไปก่อนเลย840เอาไปเอาไป แล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอ่ะผมว่าน่าจะหลักสัก 1,500 หรือไม่ก็ 1,800 ซึ่งเป็นไปได้อาจจะเป็นเซโต้ไหมไคโดโร่ไหมคิดว่าแบบนั้นนะ พอมันมาเนี่ยคุณลองบวกกันดู800กว่ากับ สัก 1,500 บวกกันเนี่ย2ตัวเนี่ยมัน 2,000 กว่าแล้วใช่ป่ะ 2,000 กว่าเนี่ยคุณจะการันตีบัตรดำใช่ไหม ใช่ครับแต่คุณได้ legend ไงซึ่งเกมมันเปลี่ยนเพราะแต่ก่อนมันจะเป็น EX <laughs> เกมมันเปลี่ยนดังนั้นหมายความว่าถ้ามีตัวแทรกพวกนี้มาเนี่ยคุณก็ไม่มีทางเลือกถ้าอยากสะสมนะครับไม่มีทางเลือกคือคุณต้องสุ่มครับเพราะว่า เกมมันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะส่วนใครที่เล่นก่อนเช่นอย่างผมเล่นปีที่แล้วเนี่ยถือว่ายังทันถือว่าทันนะแต่ตอนนี้คือไม่ทันไปละอ่ะก็หวังว่าน่าจะ เคลียร์นะครับส่วนตอน5ปีเนี่ยคำแนะนำอย่างนี้ดีกว่า สำหรับ ID ที่มี EX ยังไม่ครบและอยากจะสะสมผมแนะนำแบบนี้ ดีที่สุดนะ อย่างตอนนี้มีแชงไม่ต้องสุ่ม จริงๆไม่ต้องสุ่มเลยครับ เอาตัวละครเพชรเนี่ยใช้เฉพาะตอนที่มี EX ตู้บัตรดำเท่านั้นเช่นตอน5ปีมึงเตรียมตัวเลยอย่างตอนคิดรออ่ะ มีคิดรอเลยเดี๋ยวมีอาคาแทรกมีโซโลแทรกเห็นป่ะนั่นแหละตอนนั้นอ่ะคุณค่อยไปสุ่มตอนนั้นครับจนกว่า EX ของคุณจะมี1เพชรแพงครบ2เพชรกลางครบเมื่อไหร่ ย้ำครบเมื่อไหร่นะครับคุณค่อยมาสุ่มตัวพวกนี้อีกทีสุ่มเพราะอะไร ให้ ID EX มันครบแค่นั้นเพราะถ้าคุณมาสุ่มตัวพวกนี้ผมบอกเลยครับ5ปีคุณไม่ได้แน่ๆ EX คุณไม่ทันแล้วนะอันนี้คือไม่อยากจะล้อเล่นแล้วนะเพราะว่า อีกเดือนเดียวมันได้แค่500มันมีเวลาแค่เดือนครึ่งอ่ะมาได้อีกแค่700เพชรหมายความว่าตอนนี้ผมมี700ใช่ป่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 โดยเฉลี่ยนะในประมาณเดือนธันวา เห็นป่ะและเดือนธันวาตอนมี EX คุณจะบวกอีก 1,000 ก็คือ 2,500 แต่ถ้าใครไม่มีเลยอ่ะคุณจะบวกอีก700แล้วบวกอีกประมาณ 1,000 ก็คือ 1,700 ซึ่งผมคิดว่าตัวมันน่าจะการันตี 2,500 ถึง 3,000 เพชรไม่ทันแล้วนะ ก็ถือว่าบอกกันตามนี้ละกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์เนาะส่วนราคาดีถึงฟังแล้วงงก็ส่งให้ผมที่เพจเดี๋ยวผมตีราคาให้น่าจะดีที่สุดนะครับส่วนหลักๆผมจะบอกเป็นเรทนะเช่นแบบ 1,000 ถึง 2,000 ถ้ารีบก็คือ 1,000 ไงแต่ถ้าไม่รีบก็ 2,000 ส่วนหลังจากบอกเสร็จคุณจะฝากผมขายหรือคุณจะโพสต์ที่เพจขายแล้วแต่ ไม่มีปัญหาแต่อย่างน้อยเนี่ยผมไม่อยากให้คุณโดนกดแค่นั้นแหละ